อ่ะทักทายแล้วก็สบายดีคุณพี่น้อง เอฟ ซี ไม่สุกแล้ว ทักทายสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนพี่น้อง ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาก็เห็นขวบบับบับบับเนาะจิโร่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ต้มหน่อไม้อืม อ่า อยากมายุมาญะไอ้เพียงเนาะมันอันนั้น
ว่าจะวางที่ที่ เอาไปอ่ะ เมื่อ
มันเปลี่ยนพี่น้องเลย
วันที่ไหนเอาลูกสอง
ตามกิโลแล้ว
มือที่สาม
ต้มกระเปียกละเจียวจิโร่ให้บ่ยาว
อันเมื่อคืนนี่ จะว่ายังพอกันชื่อว่าทุกครั้งนะ อันว่า ไอ้โนดบอกว่าให้เอาลูกไปหายาพองแน่ เอากันบริไปหาเราโดน ที่ก็คือเล่าอะไรบริไปหาเรา อันว่าไอ้โนดบอก นี่เราก็แนะนำแม่
ฮะ ผา เอาน้ำกรวดมองพาหมอน
อันคืนนี่อันนี้แหละมันได้ยินเจ้าแนะนำเลย
อืม หมอบ่มีผาหรอกมันบ่เห็นแต่เฮือนเก่าพุ่น
ได้ แต่ว่าพระเขาให้ กระตื้อ ยังไปเล่าเรื่องพระกับพระ
เอาไม่เรียนเหรอ
การเอาลูกออกมาคือไปหาอย่างครูแน่ คือจะไปผูกอยู่พระธาตุแล้วก็บ่ให้นะ
ดีมจับข้างหอมป้อมให้ค่อยแน่
แต่เราเจ้าบริไปทาง อื่นก็ เรียง มันบอกผม
ค่ะ เป็นอะไรเป็นอ่ะ
รักมาไล่ฮักออก ลองรักออก รักปัญหาล่า วันนี้เจ้าโปรเจกต์ตำรวจนี่ถึงไหมนะฮะคูณสองอยู่ได้ เพราะว่าตามปืนตำรวจมาแท้เอาไหมเนาะ ตามแล้วเดี๋ยวพอตำรวจ เออ มันเลยผมผมแดง เดี๋ยวนี้ตามแล้ว โอ้ตายเองกันแล้วครับแจงเอง มันก็มีสาย
เฮ้ยตัวจูดแล้วเฮ้ยอันนะฮะ
มา
นั่นเลย
เสื้อเสื้อ เรา อยากให้บอกตรงมันบอกตรง
ทั้งหัว
ไปยาโบไปยาโบ
ปุ่น ปลากับปลาลานนะ
ลูกหาย ตื่นไปให้ขึ้น ขาวที่เหลือ บติดลิขสิทธิ์ ตำรวจนะเขาถ่ายลงเพจได้จ้ะคือบ่เห็นเป็นหยัง บ่ที่ว่าเขาโฆษณาขายเสื้อเขาน่ะ เขาไม่ได้ได้เงินติ เขาถ่ายจ้างแต่ว่ามีคนติดตามไปซื่อ คือเขาเสียเสียแดงสมมติเขาถ่ายติดลิขสิทธิ์แต่ว่าเราได้โลโลโก้เขาเลยบอก เดโลโก้ผู้ติดตาม เอาบ่ได้ได้เงินติ มันว่าหันหัวแป้นเปิดหน้าหันยังกะ มันถึงแย่งซื้อเนาะมันติดลิขสิทธิ์แต่กันเอง
มาพี่น้อง เฮ็ดซอแต้วให้พี่น้องเลยนะ นี่หนึ่ง นี่กระปุ่นนะพี่น้อง ใส่แต่หน่อไม้ ต้มแต่โดนแล้วดีหน่อไม้ เสร็จเสร็จยังต่อหมอนี่มีแนวเห็ดบ่ จะไปเห็ดยังบ่บัดนี้ ต้มข้าวเปียกน้ำพี่น้องเลย ตัวหมูกับคู่มาหลินน้ำ เลิกๆอ่ะ นั่งหลินน้ำกันนี่แหละ ลูกหลานมาแปลงบัว ก็ได้เอาหมอผดจะเอาลงกึ่งลงบ่
เอาหัวเลย
เออเนาะ ยังหุ่งบ่
บ่ได้อึดพี่น้องข่อย
เออ
พี่น้องข่อยบ่ได้อึดบ่ฮู้นะ เรื่องข่อยน่ะบ่ได้อึดพี่น้องข่อยเบิดแถวนี้บ่ฮู้ข่อยบ่พาไปเป็นบ่ เป็นยังกิน เฮ็ดหยัง เฮ็ดข้าวขากิน
เรียบร้อย หนึ่งข้าวเปียกพี่น้องเอ้ย พี่น้องมาดิ่นน้ำได้ ว่าอะไรสันนาลี ทุกตลอด
มันยังบ่ผดอ่ะ
แกงหอดกับไฟ เด็กเก่าเขาเล่นเกมนะ ต้มข้าวเปียกเสร็จข้าวเปียกขาวเฟอก็มีพอสกินเฟอเอ้าตัวใหญ่ข้าวเปียกมันบ่อยากมันจุ่มกัน มาพี่น้องเต็มฮะ เอาอีกบ่ เอาข้าวเปียกอีกบ่หรือถ่ายกินข้าวเปียกข้าว อืม แซ่บอยู่บ่ หิวแล้วกูก็ยังหิวเลยนะอื้อน้ำลายอยู่กัน แซ่บข้าวเปียกสูตรนี่ แซ่บบอบิวปนจิรอ
ยังยังยังใจ
อืมพี่น้องเอ้ย อืม
กับประมาณห้าสิบคูณร้อยเลยเลยแต่ว่าชูไว้
เห็นคนหลายเหรอเด็ก
ประมาณสิบเมตร ประมาณห้าเมตร
เห็นคนหลายแห่งกระติก
ห้าห้าเมตร
พี่น้องพี่น้องเพิ่นมาตุ่มมาโฮมพี่น้องเอ้ย
ถูกคนได้
อ่า แซ่บแห้งพี่น้อง ป้าพี่น้องเพิ่น หลักกินเฮือนครัวพี่น้องผู้สาวกัน เฮือนครัวเป็นยังไงพี่น้องมันจ้อนี่พี่น้องน้องมันก็จะ อันนี้ก้น ได้จ่อ แป๊บซี่เพิ่นบ่มีน้ำก้อนนะไปซื้อมา อืมพาไปซื้อผ้าไทย เต็มหม้อพี่น้องเลย มาเด้อ มาเด้อกินข้าวเปียกกับผู้สาวพี่น้องอ้าวตัว แซ่บดีเนาะ เอิ้นดีกว่า เอิ้นแน่เอิ้นแน่ อืม ไปทางนี้กัน เต็มเฮือนพี่น้องเลย ทางนั้นก็กิน หากินข้าวเปียกข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องกินเรียบร้อยแล้วเขากะ ลืมถ่ายตอนกินพี่น้อง
นี่เสาขวัญกับเสา เสาตัวนี้เสาตัวนี้
เรือตัวอยู่นอกของเรานะเขายังไม่ได้ใส่เสา
กูสิมานอนเผา ไม่ใช่ อืม อืมอืม ส่งสการมาหมื่น เฮ้ยไผ่โนเอาเมืองนะ
หมอข้ามไม่คือหัวมันแล้วหมอนี่คือหัวหมอนี่
มันก็บ่แซ่บแล้วเนาะ หากินตำข้าวปุ้นบ่เอง <laughs> อ้าวฝนตกเลยเนาะ เด้อดิ แนมไปคือว่ายังพลอยอยู่ เนี่ยเปียกฮะ <laughs> อืม
นั่นแหละเขาจึงเจาะ บ่เข้าใจว่าบักนะ อ่า แล้วเจาะทางใน เขาธรรมดาเขาเห็ดถูกแล้ว อันนี้แหละ มันสั่งเขามาเขา
เบื่อน้องพี่น้องเลย จะได้ปะนอนบ่ หึอยากนอนเลย
อืม
เออบ่ได้เมื่อยมาหลายบ่มื้อนี้
อ๋อ
นอนได้
ได้เหรอ เรียนได้นอนได้
เหม็นเนาะ จากเหม็นเหนียวเนาะอันนั้นน่ะ
อืม
เฮาบ่ได้กินแล้ว
อยากไปเงียวมึง
หึ
ก็ไปซักตัวนี้
ปูตัวใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนตลอดหั้นแหละ
เออซักแล้วซักอีกอีกตลอด
อืม
อืมว่าแล้ว
ยังยังบ่ได้เมื่อ
อืม
ยังบ่ได้เมื่อ
จักโมงเลย
หึ
จักโมงเลย
เก้าโมง
อ่ะ
เก้าโมงครึ่งสิบโมงเก้าโมงครึ่ง มื้อนี้บ่เมื่อยปานใดนะพี่น้องเนาะอ่ะ อื่นบ่ยาว เบิ่งไผพู้ หึ เมื่อแล้วบ่ บ๊ายบายเมื่อใหม่เด้อมื้อหน้าเด้อ บ่ได้นะ ไปพี่น้องเพิ่นก็เมื่อแล้ว เรื่องวงพี่น้องเอ้ย มันก็ เมื่อเบิดละ นอน นอนบัดนี้
จะขี่ก็ขี่จะตดก็ตดไปเลยนะ
อันใด
เอาว่าใส่แพมเพิร์สแล้วก็เหี่ยวใส่แพมเพิร์สก็สิว่า เจ้าว่าบ่อยากใส่นอนบ่หลับบ่
โอ้
กูก็อยู่ในห้องกูบ่ได้มีไผ นั่ง
อ่ะพี่น้อง ติดตามอาการพอด
ถอดในบ่ยาว
ไปนะพี่น้องเนาะ
ถอดแต่
พี่น้องเพิ่นก็เมื่อแล้ว สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจนะพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์หาชมคลิปสะแพง โดยที่บ่ข้ามโฆษณา ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆนะพี่น้องอ่ะไปแล้วคลิปนี้ก็ ช่วงนี้คลิปก็มีแต่ความโศกเศร้านะพี่น้องเนาะบ่จักทางนั้นบ่จักทางนี้พี่น้องเอ้ยเรื่องหนึ่งแล้วก็เรื่องหนึ่งจักสิคิดนำหยังนำยา อ่ะฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสะแพงและบ่าวยาวหน่อยเด้อพี่น้อง
เนี่ย
แพงบ่